ก่อนหน้านี้น่ะข้าวางแผนช่วงชิงหอกมารมาโดยตลอดมิคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงเพราะซู่ฟู่ก็ถือว่าบังเอิญดี จริงด้วยพูดถึงซูฟู่แล้วข้าคิดออกเรื่องนึงเล่ามาเลยเราฟังตอนนั้นมีไอ้โรคจิตแซ่จั่วบอกว่าท่านอ๋องน้อยรอมานานเกินไปแล้ว มันพูดแบบนั้นจริงเหรอตำหนักแคว้นเหลียงก็หักห้ามใจไม่อยู่แล้วเหรอท่านรู้อย่างนั้นเหรอว่าท่านอ๋องน้อยผู้นี้เป็นใคร หรือว่าเขาเองก็อยากจะใช้หอกมารเพื่อเข้าสู่มิติโบราณกาลเฮ้อพูดจริงๆแล้วน่ะเขาก็ถือเป็นลูกพี่ลูกน้องของข้ารัชทายาทแห่งแคว้นเหลียง องค์หญิงโปรดดูนี่ด้วยขอรับ คำสั่งลับหอโยมิงอย่างนั้นเหรอ ทำไมจึงมาปรากฏที่นี่ได้ล่ะ ที่นี่คือหอโยมิงป้ายคำสั่งพวกเขาไม่ปรากฏที่นี่สิแปลก ป้ายคำสั่งนี้น่ะมีเพียงแค่5ชิ้นแล้วก็ถูกถือครองโดยผู้อาวุโสหอโยมิงทั้ง5นี่มันทำไมอย่างนั้นเหรอศิษย์พี่ท่านเคยเห็นป้ายคำสั่งนี้อย่างนั้นเหรอชิวเยวี่ยผู้นี้ยังมีธุระที่ต้องทำค่อยนั่นใหม่วันหน้าข้าขอลาไปก่อน เดี๋ยวก่อนสิศิษย์พี่ ถ้าอย่างนั้นข้าขอไม่รบกวนพวกท่านแล้วข้าขอตัวกลับไปที่สำนักกับศิษย์พี่ก่อนนะแล้วเจอกัน ศิษย์พี่รอข้าด้วยดูท่าเชียนเชียวเยวี่ยจะมีความลับซ่อนอยู่ ทำไมป้ายหอโยหมิง ถึงเหมือนป้ายจันหัวเช่นนี้ แค่บังเอิญหรือเปล่านะ ไม่จริงหรอกนะ โลกนี้มันจะไปมีเรื่องบังเอิญมากมายขนาดนั้นได้ยังไงกันต้องมีความสัมพันธ์อะไรกันแน่ๆอ้าวท่านกลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ เหตุใดท่านจึงดูเร่งรีบเช่นนี้ล่ะ อูเซี่ยงเห็นศิษย์พี่ข้าไหมอ๋อเธอจากไปอย่างรีบร้อนน่ะและก็ไม่สนใจข้าแม้แต่นิด ขอบใจนะ แล้วบททดสอบของท่านอาจารย์ล่ะ เมื่อใดข้าจะสามารถเป็นศิษย์ที่แท้จริงของท่านได้ ท่านน่ะ จะสอนวิชาท่าแอโรบิกชุดที่8ให้ข้าเมื่อใด คือว่า นอกจากดอกไม้ไม่เหมือนกันอย่างอื่นก็เหมือนกันหมดเลย ในบันทึกวายุพันลี้ของศิษย์น้องบอกเอาไว้ว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ให้ป้ายจันหัวกับข้าแต่ช่วงนี้เขายิ่งอยู่ยิ่งแปลกแล้วก็สับสนมาก วันนี้ท่านต้องสอนข้านะมิเช่นนั้นน่ะท่านห้ามไปไหนทั้งนั้นนะ สอนข้าน่ะข้าสอนเจ้าแน่แต่ปล่อยข้าก่อนเถอะแล้วค่อยว่ากันนะขอบคุณครับท่านอาจารย์โอ้ยข้าน่ะจะสาธิตแค่รอบเดียวเจ้าดูให้ดีนะ ฮึบย่ำเท้าอยู่กับที่ไปเลย1 2 3 4 2 3 4ท่าที่1ยืดเส้น อูจิ้งอูจิ้ง อูจิ้ง อ้าวเจ้านี่เองข้ากับคุณหนูที่รักของข้านี่เนี่ย <laughs> ลอดใต้กระโปรงกระบวนท่าถนัดของข้าหน่อยเจ้านกหน้าโง่ระวังข้าจะถอนขนเจ้าจนหมดนะ อย่ามายุ่งกับผมของข้านะไม่ได้เจอกันนานเลยนะเจ้าสบายดีไหมน่ะดูแลนกของเจ้าให้ดีหน่อยหากออกมาเพ่นพ่านอีกข้าจะจับทำไก่ย่างนะ ทำไมประโยคนี้มันฟังดูคุ้นๆแฮะ เจ้ามาเรียกข้ารีบร้อนขนาดนี้น่ะมีเรื่องอะไรกัน นับตั้งแต่ที่คุณหนูชิงเหยาแยกจากเจ้าที่นี่เมื่อวันก่อน ท่านก็ไม่ได้กลับมาที่จวนอีกเลย รู้งี้น่ะข้าตามคุณหนูไปดีกว่าพวกเจ้าน่ะไม่มีประโยชน์เลยแม้แต่นิด ไนส์ฟ้าขาวลายทางนี่เอง ช่างกล้ายิ่งนักที่กล้ามายุ่งกับคุณหนูของเราน่ะเป็นความผิดของพวกข้าเอง เฮ้ยน้ำเน่าพอได้แล้วมันช่วยที่ไหนกันเล่าต้องรีบหาหวังซื่อเหยาให้เจอภายใน3 เดือนหากพัฒนาค่าความสัมพันธ์ให้สำเร็จไม่ได้ ด้วยนิสัยของระบบข้าน่ะต้องได้ตายอย่างอนาถาแน่ๆ หลังจากที่หวังซื่อเหยากลับไปนางก็ไม่ได้มาแล้ว ข้าจะไปที่สมาคมการค้ากับพวกเจ้าเองเรื่องนี้เร่งด่วนมากฝากเจ้าบอกท่านอาจารย์ข้าที ข้าเองก็ถือว่ารู้จักกับคุณหนูหวังให้ข้าไปด้วยเถิดเผื่อข้าช่วยอะไรได้บ้าง ท่านหัวหน้าสมาคมข้ากลับมาแล้วเจ้าค่ะ ได้ข่าวสารมาว่ายังไงบ้าง ไม่มีเลยเจ้าค่ะแต่ข้านำตัวคนในสำนักหลิงอู่มาแล้วเจ้าค่ะ ท่านหัวหน้าสมาคมหวังข้ามีชื่อว่าอู๋จิ้งเป็นเพื่อนของคุณหนูหวังข้าอยากช่วยพวกท่านตามหาคุณหนูหวัง ส่วนข้าอูเซี่ยงอมิตาพุทธ เพื่อนผู้ชายหนำซ้ำมีพระด้วยเป็นเพื่อนประเภทไหนกันน่ะ วอตเพื่อนประเภทไหนอย่างนั้นเหรอ ก็เพื่อนธรรมดานะสิแต่ในอนาคตน่ะอาจจะได้เป็น <laughs> นี่คิดอะไรของเจ้าอยู่น่ะไหนว่าจะรับผิดชอบศิษย์พี่ไงเจ้ามีศิษย์พี่คนเดียวนะอย่านอกใจนะเฟ้ยเพื่อนธรรมดามาช่วยข้าตามหาลูกสาวอย่างนั้นเหรอใจดีเกินไปหน่อยหรือเปล่าทั้งคู่เชิญนั่งก่อนละกันนะชิงเหยียนไปต้มชามาซะ เจ้าค่ะ หรือว่าเจ้ามีข้อมูลมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่มีเลยครับ งั้นก็แสดงว่ามีวิธีการในการตามหาอย่างนั้นสินะ ไม่มี งั้นเจ้านี่มากวนตีนก่อความวุ่นวายหรือเปล่าเนี่ย ได้ยินสงต้าเป้าเอ๋อบอกว่าในเมืองเฉียนหลิงนี้ยังไม่มีผู้ใดกล้าจับตัวคุณหนูหวัง ว่าต่อ ตำแหน่งของสำนักหลิงอู่ไม่ได้เปลี่ยว เมื่อคุณหนูจากไปพระอาทิตย์ก็ยังไม่ตก ไม่ว่าจะเป็นใครก็คงไม่กล้าชิงตัวคุณหนูไปตอนกลางวันแสกๆแน่ ข้าคิดว่าคุณหนูอาจจะตั้งใจหายตัวไปเอง เหลวไหล ซื่อเหยาโตเช่นนั้นแล้ว จะเดินหลงในเมืองเฉียนหลิงได้อย่างไรกัน ท่านอาจารย์อาจจะหมายถึงว่านางโดนบางอย่างหลอกล่อไป จนเข้าไปติดกับเสียเองซะมากกว่านะขอรับ แหม ศิษย์อูเซี่ยงนี่ใจตรงกันเลยนะ ข้าเข้าใจท่านนะ คุณหนูรักการกินเป็นที่สุด หรือว่า ใช่แล้ว ลองเริ่มจากเรื่องกินดูก่อน ดูก่อนว่าวันนั้นน่ะ คุณหนูไปที่ร้านไหนมาบ้าง ไปสั่งตรวจสอบร้านค้าที่คุณหนูกินในวันนั้นทั้งหมดให้ชัดเจน แล้วก็ทุกคนที่คุณหนูไปเจอ ตรวจสอบให้ละเอียด แล้วก็อีกอย่างช่วงนี้คุณหนูหวัง มีการกระทำอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า เรื่องนี้น่ะเกี่ยวข้องถึงความปลอดภัยของคุณหนู หวังว่าท่านจะไม่ปิดบังนะ เฮ้ยก็ได้ เดิมทีนี่น่ะเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวข้า น้ำขุ่นควรไว้ใน แต่ว่า จริงๆช่วงนี้ลูกสาวของข้ากำลังตามหาโจรเด็ดดอกไม้ที่มีชื่อว่าเชียหลี่เฟิงหลิวอยู่ จอมโจรเด็ดดอกไม้ นั่นมันหรือว่าจะเป็นข้ากันนะ ซื่อเหยาร้องว่ามันลวนลามนางน่ะ หากการหายตัวไปของลูกสาวข้าเกี่ยวพันกับเชียหลี่เฟิงหลิว ต่อให้สมาคมการค้าจิ๋วโจวของข้าต้องล้มละลาย ข้าขอสาบานว่าจะทำให้ไอ้โจรชั่วนี่ได้ตาย ยังไม่มีหลุมฝังศพให้ได้ บ้าน่าเอ้ยสวยกูอีกให้ตายสิ ใช่ใช่ใช่ เอาให้มันตายแบบโคตรพ่อโคตรแม่มันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดไปเลย ข้าเองก็มีเรื่องที่ต้องสงสัยนะขอรับ ว่ามาเลย ตอนที่เจอกันครั้งแรกน่ะข้าได้กลิ่นหอมแปลกๆบนตัวคุณหนูหวัง คล้ายกับกลิ่นของดอกหญ้าหิมะ ดอกหญ้าหิมะอย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้อย่างไรกันน่ะ มันคืออะไรกันอย่างนั้นเหรอขอรับ คือว่าพืชชนิดนี้น่ะงอกบนแนวเขาที่ปีศาจรวมตัวกันมาก แล้วก็กลิ่นติดนานไม่จางหาย หากไม่ใช่ของวิเศษในสมาคม คุณหนูจะไปติดกลิ่นนี้มาจากที่ใดได้ ดอกหญ้าหิมะไม่ใช่สมุนไพรหายาก ในทางกลับกันจำนวนของมันก็มีเยอะมาก เพียงแต่ว่ามันเด็ดยากมาก ช่วงนี้สมาคมของเราจึงของขาดตลาด อ้าวทำไมของขาดตลาดล่ะ ท่านอาจารย์ไม่รู้ซะแล้ว หญ้าหิมะงอกในสวนลึกของป่าปีศาจก็เลยไปเก็บมายากนะขอรับ อ๋อข้าเข้าใจแล้ว หมายความว่าด้านในมีปีศาจอันตรายมากมาย ฉลาดนี่ หรือว่าข้ามีความคิดหนึ่งแวบขึ้นมาที่มันกล้าหาญองอาจมากๆอย่างหนึ่ง เหรอ วันนั้นคุณหนูหวังอาจจะออกจากสำนักหลิงอู่ แล้วก็นางที่แสนตระกาตะการก็ได้กลิ่นอาหาร นางจึงเดินตามกลิ่น แล้วก็ถูกลักพาตัวไป ส่วนคนร้ายผู้นั้นก็จ้องคุณหนูหวังเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วหนำซ้ำยังทิ้งกลิ่นดอกหญ้าหิมะไว้บนตัวเธอด้วย นี่น่ะคือการสันนิษฐานของข้า ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น <laughs> ได้มาง่ายๆเลย <laughs> ดีจริงๆ ช่วยข้าด้วย มีแค่3 คนก็ดูจะไม่ได้เก่งกาจอะไร ตกหลุมพรางเพราะเรื่องกินซะได้ ถ้าพี่ชายรู้เข้าจะต้องเอาเรื่องนี้มาล้อข้าทั้งปีแน่ เฮ้อคิดว่าใช้เชือกธรรมดาแล้วจะมัดข้าไว้ได้อย่างนั้นเหรอ ไอ้พวกโง่เอ้ย ลาก่อนละ ข้าไม่เล่นกับพวกเจ้าแล้ว ท่านพี่ สาวน้อยคนนั้นหนีไปแล้วล่ะขอรับหนีไปไม่ไกลนักหรอกแต่ข้ายังไม่วางใจนะสิหากเนื้อที่ใกล้เข้าปากบินออกไปแล้วก็ข้าเจ็บใจนะทำไมกันเล่าคำพูดของข้าไม่ได้ผลแล้วอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่แบบนั้นนะวางใจเถอะน่ากลิ่นดอกหญ้าหิมะบนตัวนางน่ะหอมจนฉุนต้องดึงดูดปีศาจมามากมายแน่ๆเมื่อถึงเวลาแล้วนางย่อมกลับมาหาอย่างเชื่อฟังเอง ไอ้โง่สามคนนั้นน่ะตามไม่ทันแน่ๆเฮ้อ มีน้ำด้วยผ่านไปทั้งวันแล้วยังไม่ได้กินน้ำเลย โหยอมใจเลยจะจับก็จับข้าไปสิฉีกเสื้อข้าทำไมเนี่ยโอ้น้ำในนี้มันใสมากเลยหรือว่าข้า ตรวจเจอแล้วขอรับรีบพูดมาซะคือว่าป้าหลีที่ขายแป้งทอดบอกว่าคุณหนูน่ะเคยมาซื้อแป้งทอดพร้อมกับผู้ชายคนหนึ่งที่แต่งตัวประหลาดๆน่ะขอรับเฮ้ยจริงซะด้วยทำไมเธอควบคุมปากของตัวเองไม่ได้เลยนะอาหารในบ้านเราไม่อร่อยหรือไงนะแต่งตัวประหลาดอย่างนั้นหรือขอรับป้าหลีบอกเบาะแสอื่นอีกไหม ป้าหลีเป็นแค่แม่ค้าแป้งทอดนางเองก็ดูไม่ออกว่าพวกเขาน่ะเป็นคนที่ไหนเพียงแต่ว่าเราไปถามทหารยืนเวรที่ประตูเมืองด้วยทหารยืนเวรบอกว่าชายหนุ่มที่แต่งตัวประหลาด3คนนั้นน่ะออกไปนอกเมืองพร้อมกันแล้วชายหนุ่ม3คนอย่างนั้นเหรอทำไมกลายเป็น3คนซะแล้วล่ะเนี่ยดูท่าว่าจะเป็นการวางแผนแบบกลุ่มถ้าเช่นนั้นเอาแบบนี้ละกันเราไปหาในป่าโย่หลัวที่ใกล้เมืองเฉียนหลิงที่สุดก่อนพวกมันต้องอุ้มหญิงสาวไปด้วยคงเดินทางไปได้ไม่ไกลนักรีบไประดมคนเร็วเข้าขอรับกลางคืนน่ะข้ามีงานประมูลสำคัญข้าคงไปด้วยไม่ได้ฝากคุณอูด้วยนะเรื่องของคุณหนูหวังน่ะก็คือเรื่องของข้าโจรลักพาตัวน่ะต้องมีข้อแม้แน่ดังนั้นข้าเชื่อว่าตอนนี้น่ะคุณหนูหวังยังปลอดภัยดีถ้าหากว่าเจ้าน่ะสามารถพานางกลับมาได้ต่อจากนี้สำนักหลิงอู่และสมาคมการค้าจิ๋วโจวน่ะจะเป็นพันธมิตรกัน ว้าวน้ำกำลังอุ่นพอดีเลย รีบล้างสิ่งสกปรกออกแล้วก็รีบกลับดีกว่า ท่านพ่อคงเป็นห่วงแล้วไม่คิดมาก่อนเลยนะเนี่ยว่าน้ำที่นี่จะสดชื่นขนาดนี้ถือซะว่าได้รับความโชคดีจากความโชคร้ายแล้วกันอย่างน้อยก็ยังได้ชื่นชมทิวทัศน์ที่งดงามขนาดนี้ ข้าไม่ได้รับอิสระเช่นนี้มานานแล้ว ถึงเวลาแล้วต้องรีบกลับบ้านแล้วสิ นี่มันเสียงอะไรกันน่ะ เสียงของคนที่กำลังหิวแล้วก็จะแดกมึงแง้มอ้าวไม่นะโอมากาเสะกระโดดหนีไปแล้ว ปีศาจแบบนี้น่ะควรอยู่ในการหลับไหลสิ ทำไมถึง ไม่ไหวด้วยความสามารถของข้าในตอนนี้สู้มันไม่ได้เลยแม้แต่นิดทำยังไงดีล่ะ คนพวกนั้นนี่เองพวกมันอยู่ที่เดิมตลอดเลยอย่างนั้นเหรอเห็นไหมเล่าคุณหนูคนนั้นกลับมาแล้วน้ำซ้ำยังถอดหมดเลยด้วยแม่แม่แม่ จึงจะรอดูเรื่องสนุกอีกไปจัดการไอ้ปีศาจนั่นซะ ท่านน้องจะใจร้อนเกินไปหรือเปล่าไม่ปล่อยให้เจ้าได้ฉากช่วยสาวสวยไปคนเดียวหรอกน่านะเดี๋ยวสิพวกมันก็มาอย่างนั้นเหรอเนี่ย หนีเสือป่าจระเข้ชัดๆหรือข้าต้องตายอยู่ที่นี่จริงๆ สาวน้อย อีกเดี๋ยวมาขอบคุณพวกข้าดีๆล่ะ ตอนนี้เจ้าต่างหากที่เป็นเหยื่อของข้าน่ะ ของข้าต่างหากเล่า โอ้โห เกือบเละเป็นหมูสับแล้วสิ ผิวหนังของปีศาจตัวนี้ราวกับเหล็กกล้า การโจมตีธรรมดาน่ะไม่เป็นผลต่อมันหรอก เริ่มปฏิบัติการใหญ่เพื่อช่วยหวังซื่อเหยา ตัวอย่างตอนต่อไป ท่านอาจารย์อู๋จิ้งข้าสู้ไม่ไหวแล้วล่ะ ต้องไหวสิฟ้า เป็นพระไม่ใช่หรือไงน่ะ พุทโธพุทโธซิ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ โอ้ ไอ้เจ้านี่ ไหวพริบดีใช้ได้นี่นะ ดูท่าแล้ว คงต้องให้แกพักผ่อนซะหน่อยแล้ว มันต้องมีสักที่แหละหน้าที่มันนิ่มแหละนะ ไหนขอข้าดูหน่อยสิว่าหนังของเจ้าน่ะหรือขวานของข้ากันแน่ที่แข็งกว่ากัน แข็งมากจริงๆซะด้วยหนังของเจ้านี่น่ะ สามารถเอาชนะปีศาจที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้ เจ้านี่ไม่ธรรมดา ข้ารีบหนีไปก่อนดีกว่า แย่ละ ร่างกายขยับไม่ได้ ข้าว่าเจ้าก็อยู่ระดับแดนเพลิงขั้นที่8แล้วนะ แต่ไม่รอบคอบเลยแม้แต่นิด โถโถ ข้าวางยาพิษใส่เจ้าไปนิดหน่อย ไม่ต้องห่วง ไม่ถึงตายหรอกนะ พวกเจ้าจับข้ามาคิดจะทำอะไรกันแน่ ลักพาตัวก็ต้องเพื่อเงินสิ หรือเจ้าคิดว่าพวกข้าลักพาตัวเจ้ามาเพราะหน้าตาดีน่ะ ท่านพี่จะพร่ำกับนางไปทำไมกัน ทำเรื่องสำคัญก่อนเถอะ อีเหงื่อเหม็นท่วมร่างเลย อย่ามาแตะต้องข้านะ ท่านพี่พวกเราไปกันเถอะ ยังจะหนีอีกหรือเปล่านะเจ้า เบ้ ไม่ยอมก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ ข้าไม่ชอบผู้หญิงที่ไร้สมอง ป่านี้น่ะไม่ใช่ป่าเล็กๆเลย พวกเราควรจะเริ่มหาจากตรงไหนก่อนดี ไปดูทางนั้นกันเถอะ หยุดก่อน นั่นมันแม่สาวน้อยซื่อเหยานี่ หาเป็นพระเรียกผู้หญิงว่าแม่สาวน้อยเหรอ แปลกๆนะเจ้าเนี่ย <laughs> ฮะก็เพราะว่าคุณหนูซื่อเหยาเป็นเพื่อนกันน่ะ ก็เลยเรียกเช่นนั้น เอาน่าจริงด้วย เหมือนคุณหนูซื่อเหยาเลย นี่นางสวมใส่แต่ชุดชั้นใน นางจะไม่บาดเจ็บใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เจ้าเลือดกำเดาไหลเหรอ ละร้อนในน่ะร้อนในมึงน่าจะร้อนมากเลยนะเนี่ยจริงด้วยเจ้าดูปีศาจตัวนั้นสิมันน่าจะถูกจัดการโดย3คนนั้น แล้วยังไงกันล่ะได้อ่านมาแต่ต้องผู้หญิงของข้าหาผู้หญิงของเจ้าอย่างนั้นเหรอไม่มีความหมายอะไรพิเศษหรอกน่าแค่พูดแบบนี้แล้วมันฟังดูดุดันเหมือนพระเอกมังงะจีนน่ะ ถือซะว่าเป็นผู้หญิงของข้าแล้วกันเพราะว่ามีภารกิจฆ่าความสัมพันธ์อยู่ท่านอาจารย์อย่าพูดจาเช่นนี้สิเพื่อไม่เป็นการเสื่อมเสียชื่อเสียงของคุณหนูหวัง เลิกคิดเรื่องนี้เถอะเหมือน3คนนั้นจะหนีไปแล้วไปจัดการมันกันไม่ได้นะปีศาจตนนั้นน่ะอยู่ประมาณระดับฉี่หลิงขั้นที่9ในเมื่อปีศาจตัวนั้นถูก3คนนั้นสยบต่อให้พวกเราร่วมมือกันก็ไม่สามารถสู้พวกมันได้ ฟังดูแล้วก็เข้าท่ามีเหตุผลนะแต่ข้าน่ะมีวิธีอยู่ ศึกแคว้นเหยียนโจโฉสามารถเอาชนะศัตรูหลายหมื่นคนได้ด้วยกำลังทหารเพียงแค่300,000 นายตัวอย่างที่คนจำนวนน้อยเอาชนะคนจำนวนมากได้มีตั้งมากมายแคว้นเหยียนและก็โจโฉอย่างนั้นหรือข้าไม่เคยได้ยินเรื่องราวพวกนี้มาก่อนเลยแคว้นเหยียนที่บ้านเกิดข้าน่ะจริงด้วยเอาชุดพวกนี้ไปเปลี่ยนสิ ฮะข้าไม่เคยเห็นของพวกนี้มาก่อนเลยช่างน่าประหลาดใจเสียจริงอูเซี่ยงฟังที่อาจารย์พูดนะการต่อสู้น่ะมันต้องใช้สมอง ไปเถอะนี่เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนต้องกล้าที่จะลองเสี่ยงสิ่งใหม่ๆจึงจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ท่านอาจารย์ช่างมีมุมมองที่กว้างขวางเหลือเกินข้านั้นเทียบท่านไม่ได้แม้แต่น้อยเดี๋ยวข้าไปเองหากช่วยหวังซื่อเหยาได้แล้วค่าความสัมพันธ์ไม่เต็มหลอดก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ท่านอาจารย์ข้าเปลี่ยนเสร็จแล้วมานี่ข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้า เฮ้ยสุดยอดไปเลยเจ๋งเป้งท่านอาจารย์ข้าว่าเปลี่ยนแผนกันเถอะรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะ ได้ผลดีมากไม่เปลี่ยนแผนแล้วเดี๋ยวเจ้าออกไปร้องเพลงอะไรก็ได้เพื่อเรียกร้องความสนใจของพวกมันหากพวกมันทำร้ายเจ้าเจ้าก็รีบหนีห้ามตอบโต้โดยเด็ดขาดเข้าใจไหมเข้าใจแล้วขอแค่สามารถช่วยคุณหนูซื่อเหยาได้ไม่ว่าจะทำอะไรข้าก็ยอมกูดดีมากเหมือนครั้งที่แล้วจะเห็นแผ่นเสียงดีเจอยู่จะเล่นละครก็ต้องเล่นให้เนียนข้ามันพวกคลั่งไคล้ความสมบูรณ์แบบซะด้วยสิ นี่ไงเจอแล้วแผ่นควบคุมเสียงฟังก์ชันหากผมไม่ใช่ดีเจคุณจะยังรักผมอยู่ไหมไม่ทราบฟังก์ชันที่แน่ชัด 2,000 แต้มเชียวเหรอเนี่ยเยอะชะมัดเลยช่างเถอะเพื่ออัปเกรดระบบข้ายอม รีบออกมาเร็วเข้าข้ามีเรื่องให้ช่วยน่ะไงอูจิ้งมีเรื่องอะไรกันเหรอนี่ทำไมชอบโผล่มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงล่ะเนี่ยข้าตกใจหมดเลยนะนี่มันคือสิ่งนี้น่ะสามารถควบคุมแผ่นเสียงได้เดี๋ยวตอนอูเซี่ยงเริ่มแสดงเจ้าช่วยหมุนแผ่นเสียงนี้ที แค่นี้เองเหรอ แล้วทำไมเจ้าไม่หมุนเองล่ะ ข้ามีเรื่องที่สำคัญกว่าต้องไปทำ ข้าขอฝากเจ้าด้วยนะ อ๋อ จริงด้วย รอเจ้าสามคนนั้นถูกเรียกร้องความสนใจ เจ้าก็แปลงกลับไปเป็นหอกมารนะ รู้แล้วน่าหลอกใช้ข้าเพื่อทำให้พวกมันสับสนสินะ ให้ข้าทำเรื่องมากมายเช่นนี้น่ะ มีผลประโยชน์อะไรให้ข้าหรือเปล่า เจ้าขออะไรก็ได้นะ ถ้าข้าให้มันได้ ข้าจะยอมให้เจ้า ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นข้าจะยอมโง่เป็นเพื่อนเจ้าสักครั้ง ตาแนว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  ปล่อยนางนะ เอ้ย นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย สมาคมการค้าจิ๋วโจมาเร็วเชียว อย่าพูดมากนะแค่ใช้ใจสัมผัสก็พอแล้ว ตำนานรักของข้าจะถูกเขียนลงในตำรา ท่านพี่ พวกเราเจอคนบ้าหรือเปล่าเนี่ยตะแนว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  ท่านพี่ รอบด้านน่ะมีกับดัก เรื่องสนุกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว นิ้วมือทากะคาโตะพร้อม